คอมเมนต์ก่อนเกมของแฟนอินโดนีเซียก่อนที่จะปะทะกับไทยในวอลเลย์บอลชายวันนี้หกโมงครึ่งและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรบอกได้เลยว่างานนี้อินโดนีเซียหมายมั่นปั้นมือจะล้างแค้นทีมชาติไทยเป็นอย่างมากครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับแต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีก่อนครับรถยนต์ Suzuki นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับกับ Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตอกย้ำความ เอ็ม พี วี สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี เก้าสิบ วันหรือผ่อนเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีจำนวนจำกัดพร้อมรับข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็ฝากโครงการดีๆไว้ด้วยครับ Your Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือความเข้าใจทุกความต้องการขอฝากไว้ในอ้อมกอดดวงใจด้วยนะครับกับรถยนต์ Suzuki Ertiga Smart Hybrid และโครงการดีๆของ Suzuki อย่างที่พวกเราทราบกันนะครับว่าวันนี้นะครับเวลาหกโมงครึ่งนะครับทีมชาติไทยนะครับวอลเลย์บอลชายนะครับจะลงเล่นเจอกับอินโดนีเซียนะครับในรายการ ซี วี League นะครับและนี่ก็ถือว่าเป็นแมตช์สุดท้ายในสนามแรกแล้วนะเพราะว่าแมตช์ต่อไปนะครับจะไปแข่งกันที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับคือแมตช์สุดท้ายที่ได้ลงเล่นที่อินโดนีเซียแล้วนะครับและชุดต่อไปเนี่ยในการเล่นที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเราก็จะเอาชุด B ลงไปเล่นนะครับเพราะชุดใหญ่เราจะไปเล่นใน เอฟ ไอ วี บี Challenger Cup นะครับที่จะเจอกับกาตาร์เนาะอ่ะทีนี้เราไปดูคอมเมนต์ของแฟนๆอินโดนีเซียก่อนเกมกันสักนิดนึงครับว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรกันบ้างนะครับที่ทีมชาติไทยจะเจอกับอินโดนีเซียในวันนี้นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาพ่ายแพ้กับทีมชาติไทยไปนะครับใน เอ วี ซี Challenger Cup นะครับสามต่อสอง เซตทำให้พวกเขาตกรอบไปนะครับบอกได้เลยว่าแหมพวกเขาก็แค้นแล้วก็หมายมั่นปั้นมือกับรายการนี้นะในการที่จะแก้แค้นเราพอสมควรครับเพราะว่าอันนี้ได้เล่นในบ้านเขาด้วยแล้วทีมชาติไทยก็แหมเหมือนกับว่าพอมาเล่นในบ้านเขาเนี่ยเขาก็ต้องขย่ำเราให้ได้นะครับอ่ะและคอมเมนต์ทั้งหมดจะเป็นอย่างไรเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าถึงเวลาแล้วครับที่เราจะพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าอินโดนีเซียชนะได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราจะทำลายทีมชาติไทยความท้าทายของเราก็คือล้างแค้นของพวกเขาให้ได้ใน เอ วี ซี เขาทำพวกเราไว้แสบมากๆ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอินโดนีเซียจะชนะสามต่อศูนย์และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าหวังว่าเราจะทำให้อนุรักษ์เล่นไม่ได้นะและเขาก็กดขำมานะครับแหมท่าทางจะแค้นอนุรักษ์น้องเต้ยของเราพอสมควรเลยนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าถ้าฉันสามารถมีกุญแจสู่ชัยชนะได้ฉันจะยื่นให้ทีมชาติอินโดนีเซียทันที และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันหวังว่าทีมวอลเลย์บอลของไทยจะ full team และเราจะเอาชนะเขาไปให้ได้เขาอาจจะกลัวเราส่งสำรองลงแน่เลยโอ้คิดแบบนั้นนะเพราะว่าเรามีทัวร์นาเมนต์ใหญ่อยู่ไงเขาก็เลยคิดว่าไทยอาจจะส่งสำรองลงนะครับแต่อุ๊กว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะสลับกันเล่นแหละแต่ว่าแกนหลักอุ๊กว่ายังไงก็เป็นตัวจริงครับ และคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าประเทศไทยทำได้ดีกว่าเราใน เอ วี ซี แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนกัน และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยคือคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวมากๆเราต้องเสริมในเรื่องของการโจมตีและเกมบล็อกและเกมรับไม่งั้นเราก็จะแพ้ทีมชาติไทยเหมือนเดิม และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฝ่ายตรงข้ามคือทีมชาติไทยเราต้องเตรียมตัวป้องกันไว้ให้ดีเพราะพวกเขามีตัวบล็อกที่ดีมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราจะสู้อย่างเต็มที่เพื่อที่จะชนะทีมชาติไทยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันยากพอสมควรที่จะสู้ประเทศไทยภาวนาให้เราชนะประเทศไทย และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการเจอเวียดนามมันไม่สามารถเทียบอะไรได้เลยกับการเจอทีมชาติไทยทีมชาติไทยเหนือกว่าเวียดนามมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าขอให้การหมุนเวียนผู้เล่นของเรามันเป็นพลังบวกในการเจอกับทีมชาติไทยแน่นอนถ้าเราใช้ผู้เล่นชุดเดิมๆโค้ชของเขาจะอ่านเกมเราได้อย่างสบาย และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสู้เต็มที่อินโดนีเซียถึงแพ้ก็ไม่เป็นไร คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ารีวานอยู่ไหนถ้าเขาอยู่มันจะต้องเจ๋งกว่านี้อย่างแน่นอน และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าหวังว่าผู้เล่นของเราจะสู้ได้ในเรื่องของฝีมือและที่สำคัญจะต้องสู้ทีมชาติไทยให้ได้ในเรื่องของสภาพจิตใจโอ้โหก็ถือว่าขึ้นชื่อเหมือนกันนะในเรื่องของสภาพจิตใจของเรานะครับอินโดนีเซียเขาก็ระวังนะจุดนี้ไว้ด้วยนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าแพ้ชนะก็ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องของการกีฬาแต่ถ้าชนะทีมชาติไทยได้มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะถ้าเราแพ้ทีมชาติไทยอีกนั่นหมายความว่าเราก็มีโอกาสที่จะแพ้ทีมชาติไทยอีกเรื่อยๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเกมนัดนี้สำคัญมากๆหวังว่าอินโดนีเซียจะล้างแค้นในทัวร์นาเมนต์ที่แล้วได้ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าขอแค่อินโดนีเซียมั่นคงก็มีโอกาสที่ชนะทีมชาติไทยก็เป็นไปได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฝ่ายตรงข้ามคือทีมชาติไทยนะเราไม่สามารถประมาทได้เลยแม้แต่แต้มเดียวและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอินโดนีเซียจะเป็นผู้ชนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติอินโดนีเซียต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่งไม่ฉะนั้นเอาชนะทีมชาติไทยไม่ได้แน่ๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอินโดนีเซียต้องชนะเพราะฉันต้องการแก้แค้นโอ้โหมาสายเดือดสายดุสายดันนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอนุรักษ์มาไหมแล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบนะครับว่ามาแน่นอนทีมชาติไทยมาเต็มทีมโอ้โหจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วครับทีมชาติไทยของเรานะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าที่เราชนะเวียดนามมามันไม่ได้หมายความว่าเราจะชนะทีมชาติไทยเพราะฉะนั้นเราต้องเต็มที่ต่อทีมชาติไทยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าถ้าเราชนะและเราจะได้อะไรในเมื่อทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆเราแพ้เขาไปแล้วและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราพร้อมที่จะเผชิญกับทีมชาติไทยแต่แน่นอนเราต้องแข็งแกร่งและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าตราบใดที่พวกเราชนะประเทศไทยเราก็จะไม่แพ้อ่ะก็ถูกต้องแล้วนะอันนี้น่าจะปั่นๆนะครับ <laughs> โอเค และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ก่อนเกมของแฟนๆอินโดนีเซียที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าก็เป็นไปในทิศทางที่เขาก็อยากจะล้างแค้นเรานะ แต่ว่าใน moment ที่เขาพูดว่าล้างแค้นเนี่ยเขาก็ไม่ประมาททีมชาติไทยนะครับเขาก็ประเมินทีมชาติไทยไว้สูงพอสมควรเหมือนกันว่าเท่าที่โอ๊กสรุปมานะครับการที่ชนะทีมชาติไทยในมุมมองของแฟนอินโดนีเซียเนี่ยคือมันจะต้องมีฟอร์มการเล่นที่ดี สภาพจิตใจที่แข็งแกร่งนะครับเขาก็มอง สอง จุดนี้นะถือว่าเป็นจุดที่ทีมชาติไทยเนี่ยดูดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการที่ต้องหาวิธีในการโจมตีด้วยนะครับเพราะเขาก็หวั่นๆเกมบล็อกของเราเหมือนกันเพราะว่าเกมบล็อกของเราในตอนเจออินโดนีเซียใน เอ วี ซี เนี่ยทำได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมมากๆนะครับกฤษดากับประเสริฐโอ้โหแมตช์นั้นนี่พีคมากๆรวมถึงสิ่งที่ต้องระวังอีกหลายๆสิ่งเลยครับหมายอินโดนีเซียเขาอยากแก้แค้นก็จริงนะแต่พวกเขาประเมินทีมชาติไทยไว้ตามความคิดของโอ๊กสูงในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับซึ่งวันนี้หกโมงครึ่งโอ๊กเชื่อว่าน่าจะเป็นเกมที่โคตรสนุกใช้คำนี้ดีกว่าครับน่าจะเป็นเกมที่โคตรสนุกอินโดนีเซียเขาไม่ยอมอยู่แล้วเขาใส่เต็มร้อยอยู่แล้วเพราะเล่นในบ้านเขาเนี่ยพวกเขาแพ้ไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งก็คือในวอลเลย์บอลชายเนี่ยพวกเขาแชมป์ซีเกมสามสมัยพวกเขาเป็นผู้นำในด้านอาเซียนในวอลเลย์บอลชายเลยนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยพวกเขาแพ้เราและถ้ามาแพ้เราในบ้านอีกเนี่ยมันจะทำให้ศรัทธาของเกี่ยวกับกีฬาวอลเลย์บอลชายของพวกเขาเนี่ยก็ลดน้อยถอยลงไปด้วยเพราะฉะนั้นครับวันนี้เขาแพ้ไม่ได้เขาจัดหนักเขาจัดเต็มอย่างแน่นอนโอ๊กเชื่อว่าเป็นเกมที่สนุกโอกาสในความคิดของโอ๊กนะโอ๊กว่า ห้าสิบ ห้าสิบ คือต้องบอกแบบนี้ต้องบอกกันจริงๆว่าต่อให้เราชนะเขาใน เอ วี ซี เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่ามาเจอกับเขาตรงนี้เราก็จะเหนือกว่าเขามากมายอะไรนะครับและครั้งนี้ถ้าเล่นที่ประเทศไทยโอ๊กก็จะเป็น หกสิบ สี่สิบ เราอาจจะเหนือกว่าแต่พอนี้ไปเล่นในอินโดนีเซียเนี่ยโอ๊กมองว่ามันก็มีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ฉะนั้นครับเกมวันนี้สนุกอย่างแน่นอนแต่โอ๊กมองว่าจะแพ้หรือชนะเนี่ยไม่ต้องไปสนใจอะไรเพราะว่าเรามีทัวร์นาเมนต์ เอฟ ไอ วี บี Challenger ครับที่รอพวกเราอยู่ซึ่งตรงนั้นนะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญกับเรามากๆเพราะฉะนั้นครับการเจอกับทางด้านของอินโดนีเซียวันนี้ดูให้สนุกก็เป็นพอผลแพ้ชนะไม่เป็นไรครับเรารับมันได้อยู่แล้วสิ่งสำคัญก็คือการเตรียมทีมเพื่อไปเล่น เอฟ ไอ วี บี Challenger ครับครับแล้วก็ต้องขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่แอดไม่ได้ลงข่าวตอนหกโมงเช้านะครับโอ้โหเมื่อคืนกะว่าจะทำสักประมาณตีสี่ตื่นมาเก้าโมงเช้าก็เลยเออหลับยาวไปวันนี้ตื่นสักเที่ยงแล้วก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังตรงนี้ขอโทษเพื่อนๆด้วยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดเต็มจัดหนักเหมือนเดิมนะครับในตอนหกโมงเช้านะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวสักประมาณหกโมงสิบห้าเรามาเจอกันนะครับไทยกับอินโดนีเซียนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ